สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัว ที่คุณมั่นใจใครกำลังมองหารถ พี พี วี รถครอบครัวสาวก Fortuner มาทางนี้เลยครับเรามาอยู่กับรุ่นท็อป ออปชั่นเต็มรุ่นพิเศษนะครับ TRD Sportivo นี่เลยฮะคันนี้ที่สุดของความเท่ที่สุดของความหล่อสีดำเข้ามาแล้วขอแนะนำเลยนะครับคันนี้ได้เป็นรุ่น สองจุดแปด นะครับ TRD Sportivo เลยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นเองครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับป้ายแดงออกห้างล้านเจ็ดกว่าแน่นอนแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียงหนึ่งล้านกับ สี่หมื่น เท่านั้นประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ เจ็ดแสน เลยโอ้โหที่สุดของความคุ้มค่าราคาประหยัดแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับรายได้ สี่หมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะฮะโทรมาได้เลยนะครับค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้ครับคันนี้สวยมากเพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์ห้าหมื่นออปชั่นดีนี่คือสภาพแรกรับยังไม่ได้ทำสปาใดๆนะครับยังสวยขนาดนี้เลยนี่ฮะมีเสน่ห์มากๆนะครับสีดำหายากด้วยก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันถัดไปที่เข้าใหม่นะครับเส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไรไปกันเลยครับโฉมนี้ TRD Sportivo โอ้โหนี่ฮะไฟหน้าสวยกระจังหน้าสวยล้อแม็กสวยนี่ฮะเข้าชุดกันอย่างสมบูรณ์เลยนะครับไล่เรียงกันมาตั้งแต่นะครับกระจังหน้าไฟหน้านะครับนี่ฮะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟ Daytime แอล อี ดี สวยๆครบชุดแบบนี้ ดีไซน์นะครับกระจังหน้านี่ฮะได้เป็นนะครับพลาสติกนะครับ TRD นะฮะ TRD สีแดงพลาสติกสีดำสวยๆแบบนี้เลยนี่ฮะแต่งมาจากโรงงานนะครับเพิ่มความดุดันเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความเท่มาเลยด้านล่างนะครับได้เป็นไฟตัดหมอกนะครับขอบโครเมียมสวยๆนี่ฮะแล้วก็ยังมีเป็นสเกิร์ตหน้าด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะฮะสวยมากนี่ฮะสวยคมดุนะครับราคาประหยัดมากครับจะซื้อ Fortuner นะครับซื้อคันนี้ผมว่าฉลาดซื้อมากเพราะว่าอะไรฮะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ เจ็ดแสน นะครับแต่ได้ไมล์น้อยไมล์ห้าหมื่นโอ้โหสวยมากคุ้มมากแบบนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับไล่เรียงจากกระจังหน้าขึ้นมานะครับตรงบริเวณนี่ฮะฝากระโปรงสวยตรงคมเดิมครับผมเล็งให้ดูแบบนี้ฮะลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็มั่นใจได้รถทุกคันของเราคัดพิเศษเกรด A ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้แบบนี้ครับเพชรยนต์เปิดมาแล้วยี่สิบห้าปีนะครับปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบห้าลูกค้ามากกว่าหมื่นรายทั่วไทยครับมาซื้อที่เราเพราะอะไรฮะมั่นใจในคุณภาพแล้วเราคัดรถอย่างมืออาชีพคัดรถด้วยใจว่ากันอย่างนี้ซื้อไปไม่ต้องลุ้น ซื้อไปไม่ต้องซ่อมครับ ซื้อไปได้ประโยชน์นะครับ ใช้อย่างมีความสุขในครอบครัวดีกว่า แบบนี้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะครับ สวยตรงคมเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน เราตรวจเช็คมาแล้ว สวยนะครับ ล้อแม็ก TRD ขอบ ยี่สิบ สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ สวยมาก ได้เป็นหน้าเงานะครับ ซอกดำนะครับ ปั๊ม TRD ชัดเจนแบบนี้ ยางปีใหม่ๆ ดอกลึกๆ ใช้งานอีกยาวครับนะฮะ เดี๋ยวต้องทำสปาให้ ข้อสังเกตนะครับ TRD เราจะได้เป็นชุดช่วงล่างชุดสปริงนะครับ เป็นแบบชุดเฉพาะของเขาเลยนะครับ support นะครับ การเข้าโค้ง support การขับขี่เนี่ย ถือว่าดีกว่ารุ่น Fortuner ปกตินะครับ เราได้เป็นรุ่นพิเศษมาแบบนี้นะครับ คุ้มค่าแบบนี้ รีบโทรด่วนเลยครับ เบอร์โทรด้านล่างครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า นะครับ add ไลน์ได้เลยเบอร์นี้นะฮะ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยก็เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่หน้าบ้านท่านเลย มั่นใจได้ หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ เข้ามาทดลองขับได้นะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ กระจกเดิมแท้รอบคันเลยนะครับ ติดฟิล์ม สี่สิบ หกสิบ รอบคัน กันสาดนะครับ สี่ชิ้นมีมาให้เรียบร้อย สวยๆ เข้าชุดอย่างลงตัว กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้นะครับ บันไดข้างสวยๆแบบนี้นะครับ กุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry เปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เปิดออกมาด้านข้างนี่เลยฮะนะครับ จุดสังเกตนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่าง Fortuner ปกติกับตัว TRD คือชุดแต่งของเขานะครับ เราได้ตั้งแต่กระจังหน้ามาแล้วนะฮะ ได้เป็นชุดล้อนะครับ มาแล้วได้ชุดช่วงล่างมาแล้วนะครับ ตกแต่งภายในนี่ฮะ ตัดสีดำตัดสลับกับสีแดงนะครับ ได้เป็นหนังบุนุ่มหนังพรีเมียมเลย สวยมากนะครับ สีดำเดินด้ายแดง นี่ฮะ แล้วก็ได้เป็นชุดลำโพง เจ บี แอล นี่เลยจัดไปนะฮะ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ การเดินทางสุนทรียภาพในการเดินทางต้องคันนี้เลยครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับ ซอกหน้าซอกในสวยเดิม น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขนะครับ ขอบประตูสวยเดิมนะครับ ไม่มีพ่นสีสาดทับแน่นอน นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เสา บี นะฮะ น็อตไม่ขยับเลยฮะ น็อตเดิมโรงงานแบบนี้ ชัดเจน หูกรอนสวยเดิมนะครับ น็อตเดิมโรงงานแบบนี้ ด้านล่างตรงนี้นะครับ scuff plate พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยฮะ TRD ชัดเจนนะครับ TRD แท้เดิมโรงงาน เบาะนะครับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้า แปด ทิศทางคู่หน้ามีให้นะครับ ออปชั่นดีมากๆ เบาะนี่ฮะนะครับ สีดำตัดสีแดงสวยๆ แบบ two-tone แบบนี้ฮะ เบาะพรีเมียม ทรง bucket seat นะครับ ก็เรียกว่าโอบอุ้มสรีระนั่งสบาย ภายในนี่ฮะสวยมากนะครับ ออปชั่นดี พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction paddle shift ต่างๆ มีให้ หน้าจอ touch screen กล้องถอยต่างๆนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ ได้เส้นสายรายละเอียดนะครับ ตัวรถมานี่ถือว่าให้มาดีมากๆนะครับ คิ้วเป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับ ตัวอุปกรณ์ต่างๆ จุกๆ จิกๆ เนี่ย ให้มาดีเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถเนี่ยฮะ Fortuner รถ พี พี วี สักคันหนึ่งนะครับ สวยๆ คุ้มๆ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป เจ็ดแสน รับคันนี้ไปใช้กันเลยครับ TRD Sportivo ขับยังไงก็เท่ ขับยังไงก็หล่อนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ได้นะครับ พนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ อาชีพอิสระนะครับ อาชีพรับเหมาต่างๆเนี่ยว่ากันเลยนะครับ ทักเข้ามาคุยกัน โทรเข้ามาคุยกันนะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลเลยนะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยด้านล่างตรงนี้นะฮะ ถัดมาเนี่ยฮะ ตรงบริเวณด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้ นะครับใช้งานน้อยมาก เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากครับ เบาะหลังก็ปรับพับได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้นะฮะ ได้เป็น ชุดนะครับ ตรง power outlet ให้นะครับ หนึ่งจุดตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างมีเป็นนะครับ เสียบปลั๊กบ้านเลยนะฮะ เสียบเสียบไฟบ้านเลย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จัดไป นี่ฮะ นะฮะ คุ้มๆเลย ตะขออเนกประสงค์นะครับ ด้านหลัง นะครับ มี สอง จุดให้ แอร์ได้เป็น สอง ตอนนะครับ เป็นแบบดิจิตอล แอร์ดิจิตอล สอง ตอนนะครับ แอร์หนาวนิ้วล็อกแน่นอนนะครับ คุ้มค่ามากนี่ฮะ ด้านหลังนะครับ เบาะก็พับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เป็นแบบ สอง ตอนแบบนี้ นะฮะ สวยๆ โอ้โห Fortuner คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะ อยากได้รถเท่ๆ สวยๆ คุ้มๆ สีดำไว้ใช้นะฮะ คันนี้ตอบโจทย์คุ้มมากนะครับ เนี่ยฮะ ใหม่มาก พลาสติกต่างๆ ยังไม่ได้แกะเลย เจ้าของเดิมดูแลดีจริงๆครับ นะครับ คันนี้ได้เป็นชุดช่วงล่างต่างๆเนี่ยผมซูมให้ดูนะ นอกจากได้ล้อแม็กสวยๆ ขอบ ยี่สิบ แล้วนะครับ ชุดสปริง ที อาร์ ดี แท้นะครับ สี่ ชิ้นเลยนะครับ ทั้ง สี่ ล้อเลย ดิสเบรก สี่ ล้อนะครับ ความปลอดภัยจัดเต็ม แอร์แบ็กรอบคันมีให้นะครับ แล้วก็ยังได้เป็นสเกิร์ตนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันเลยทั้งหน้าและหลังเนี่ยฮะ เข้าชุดสวยมากแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย shark fin มีให้ด้วย โอ้โห ออปชั่นดีขนาดนี้ฮะ เครื่องเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ สองจุดแปด อึดถึกทนความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ฮะ สวยมาก นะครับ คันนี้เป็น signature ของ Fortuner เขาเลยฮะ สวยจริงๆ นะครับ แบบนี้ ด้านท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแบบ Light Guide นะครับ ปั๊มนี่ฮะ มีโลโก้ ที อาร์ ดี ชัดเจนนะครับ สเกิร์ตด้านล่างสวยๆนะครับ พร้อมไฟนะครับ เพื่อความฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยด้านหลังนะครับ ด้านล่าง ด้านหลังนะครับ ติดตั้งกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูท้ายนะครับ เปิดเป็นแบบเป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับ เปิดได้สามแบบนะครับ เปิดได้จากรีโมท เปิดได้เปิดได้จากตรงปุ่มกดฝาท้ายนะครับ แล้วก็เปิดได้จากตรงคอนโซลหน้านะครับ เปิดได้สามแบบเลยนี่ฮะนะครับ แล้วเป็นประตูกันหนีบด้วยนะ เพื่อความปลอดภัย เรามาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ตรงสปอร์ตเม็ดอาร์สวยเดิมแน่นอนเนี่ยฮะน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขเลยนะครับน็อตเดิมแบบนี้ นะครับ ความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะครับนี่ฮะ แต่ผมพาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอน เจ้าของเดิมเขาดูแลดีครับ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน ไฟท้ายเป็นสแตนเล่นะครับ ซ้ายขวาเลย ชุดนะครับ ถาดท้ายมีให้ตรงรุ่น ไฟนะครับของ Fortuner โอ้โห นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ ช่วยส่องสว่างเวลาเอาข้าวเอาของเข้ามาในรถ นะครับ สวยครบจบคุ้มแน่นอน โอ้โห คันนี้ นะฮะ เบาะด้านหลังก็ปรับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ซ้ายขวานะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เลย แบบนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมทั้งคันเลยฮะ ใครหาอยู่ Fortuner นะครับ เบอร์โทรด้านล่าง โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า นะครับ แอดไลน์ได้เลย นี่ฮะ รับ ที อาร์ ดี คุ้มๆ คันนี้ไปใช้ครับ นี่คือรถนะครับที่หลายคนตามหา จะขับ Fortuner ทั้งที ขับ ที อาร์ ดี ไปเลยครับ นะครับ รับประกันความคุ้มค่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับ ที อาร์ ดี คันนี้ให้ของแต่งมาเพียบเลยนะครับ สีสัน Signature นะครับ สวยมากเริ่มตั้งแต่พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ Multifunction Style Sport เลยนะครับ Cruise Control มีให้แน่นอนนะครับ Airbag รอบคันไม่ต้องพูดถึง หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ ที อาร์ ดี เนี่ยจะสังเกตนะครับ ได้เป็นหนังเดินด้ายแดงสวยๆนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะครับ ซ้ายขวาบวกลบนะครับ ขับสนุกขึ้น ด้านบนนะครับ ตรงนี้ได้เป็น Kevlar เนี่ยฮะหุ้มด้วย Kevlar นะครับ สวยมาก โอ้โห คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับ มาดูเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นโอ้โห รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ห้าหมื่นวิ่งน้อยมากๆครับ คันนี้นะครับ ใครหาอยู่โทรด่วนเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ รับ Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้ไปใช้กัน คุ้มค่าแน่นอนนะครับ หายากมากๆ นานๆเข้ามาที ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ได้เป็นแผงข้างนะครับ สี two-tone เลยนะครับ สีดำตัดกับสีแดง สวยๆนะครับ ได้เป็นหนังบุนุ่มทั้งชุดเลยนะฮะ กระจกเป็น All Auto สี่ บานเลยนะครับ central lock ล็อกกระจกต่างๆนะครับ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างเปิดออกมาตรงนี้นี่นะฮะ ได้เป็น Push Start นะครับ ที อาร์ ดี ชัดเจนนะครับ ติดตั้งจากโรงงานเลยนะฮะ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม power door นะครับ ด้านหลังเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าด้านหลังนะครับ เปิดปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่วางแก้วแบบ built-in ข้อสังเกตนะครับ ที อาร์ ดี เราได้เป็นชุดลำโพงพิเศษมาเลยนะฮะเนี่ยฮะของ เจ บี แอล โอ้โห เสียงดีมากนะครับ เสียงดีมากลำโพง เก้า ดอกนะครับเนี่ยฮะสวยมากเลยนะครับ คุ้มค่ามากนี่ฮะคอนโซลสะอาดสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นหนังบุนุ่มนะครับ แล้วก็มีเป็นนี่ฮะสวยๆนะครับ คอนโซลสะอาดมากนะฮะโลโก้ ที อาร์ ดี ชัดเจนตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของก็ได้เป็นแบบนะครับ เป็นแอร์นะครับ ช่องเก็บความเย็นด้านบนนะฮะด้านล่างก็เป็นช่องเก็บเอกสารต่างๆนะครับ คู่มือต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีคันนี้นะฮะสวยมากครับเนี่ยฮะสีดำตัดกับสีแดงเป็นสไตล์สปอร์ตเลย หน้าจอนะครับ ตรงนี้หน้าจอเราได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ พร้อมกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะฮะติดตั้งจากโรงงานมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ Air Auto ได้ได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ได้เป็นตัว power outlet นะครับ ต่อ power outlet ด้านล่างก็จะมีเป็นนะครับ ยู เอส บี charger ต่างๆ ให้นะครับ วางของวางกุญแจต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นนี่ฮะมีเปิดฝาเปิดปิดด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยฮะเป็นแบบ Kevlar ที อาร์ ดี เท่านั้นครับที่ให้แบบนี้นะฮะสวยมากงานดีนะครับ สวยกริบเลยนะครับ เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้พร้อม sequential shift ด้วยนะครับ ขับสะดวกขับสนุกแบบนี้นะครับ เบรกมือนะครับ เบรกมือได้เป็นแบบมาตรฐานก้านยกนี่ฮะเส้นสายรายละเอียดนะครับ เป็นหนังทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็มีเดินด้ายแดงสวยๆแบบนี้นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ จะมีเป็น Dual Mode เอ่อมี Eco Mode กับ Power Mode นะครับ โหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้ ความปลอดภัยมี traction control ความประหยัดมี idling stop มีให้นะครับ ตรงนี้พนักแขนได้เป็นหนังนะครับ หนังบุนุ่ม เดินด้ายแดงสวยๆแบบนี้ฮะ เปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้เลยนะฮะด้านบน เนี่ยฮะกระจกนะครับยังเป็นปรับลดแสงแบบ manual นะถือว่าใช้ได้นะครับใช้สะดวกด้านบนก็ม่านบังแดดต่างๆนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างออโต้ให้ นะครับตรงไฟส่องแผนที่ก็เป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับช่องเก็บแว่นตาต่างๆนะครับนี่ฮะ headroom สะอาดสะอาดนะครับใส่กริปเลยไมล์ห้าหมื่นครับคันนี้อยากให้รีบจับรีบจองกันนะครับตอนนี้ยังว่างนะเนี่ยฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ TRD Sportivo คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับสวยมากป้ายแดงนี่ล้านเจ็ดกว่าเกือบเกือบล้านแปดนะครับวันนี้ลดไปประมาณโอ้โหเจ็ดแสนนะรับไปเลยคุ้มๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับเราได้เป็นขุมกำลังบล็อก หนึ่ง จี ดี นะครับ สองจุดแปด ลิตรนะตัวท็อปเลยฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้าครับ เกียร์ออโต้บล็อกนี้นะครับแกร่งอึดถึกทนมากนี่ฮะว่ากันเป็นล้านกิโลนะครับวิ่งกันอย่างนี้เลยแต่ผมให้ดูนะครับโครงสร้างหลักด้วยแล้วก็เครื่องยนต์ในห้องเครื่องนี่ฮะสวยๆแห้งๆแบบนี้นะฮะไล่เรียงกันมานะครับตั้งแต่แม่ปั๊ม เอ บี เอส นะครับไม่หยดไม่เยิ้มไปจนถึงด้านข้างขอบเครื่องเห็นไหมฮะ แห้งๆสวยๆนะครับไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข marking ต่างๆสวยเดิมโรงงานเลย นะฮะไล่เรียงกันมานะครับตรงบริเวณซอกหน้าซอกในนะครับน็อตไม่ขยับเลยฮะนี่ฮะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่ขยับเลยนะครับซอกในสวยเดิมแน่นอน นี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ปั๊มโตโยต้าชัดเจน ฝากระโปรงเดิมแท้ครับ ซีลซิลิโคนด้านข้าง สวยเดิมสติ๊กเกอร์เหรียญบาทต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะไม่มีแงะแกะเกาสติ๊กเกอร์ warning ไม่มีแงะแกะเกานะครับสวยเดิม ข้างนอกดำข้างในเทานี่ฮะฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานต้องเป็นแบบนี้ นะครับนี่ฮะตรงสติ๊กเกอร์วันเอ่อตรงสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยแบบนี้ นะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข นี่ฮะ ตรงบริเวณ body นะครับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจน นะฮะแล้วก็เป็นตรง rivet หมุดย้ำต่างๆตรงแผ่น plate นะครับผลิตเดือนมิถุนาปีสิบเก้าชัดเจนนี่ฮะ ไม่มีขยับเลยนะครับไม่มีแงะแกะเกาหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับแขนหน้าเดิม นะครับเดิมโรงงานเลยแบบนี้จอยต่อสปอยเมตอาร์นะครับสวยเดิม นะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับเกินอายุผมเปลี่ยนให้ นะครับให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแบบนี้นะครับแขนหน้าไล่เรียงกันมานะครับรูกลมสี่เหลี่ยมต่างๆต้องคมๆแบบนี้ น็อตไม่ขยับนะครับตรงด้านหน้านะครับในฝั่งซ้ายต้องปั๊ม L นะครับชัดเจนแบบนี้ นะครับตรงบริเวณ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะฝั่งขวาลูกศรชี้ปั๊ม R ต้องมี นะครับไฟหน้าแท้นี่ฮะไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแบบนี้ นะครับสวยครบจบคุ้มนะครับมั่นใจได้นะครับ Fortuner คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ออปชั่นดีๆ ตัวท็อปท็อปใหม่น้อยๆ คันนี้เท่านั้นครับ ขอแนะนำเลยฮะ Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ป้ายแดงออกห้างคันนี้ล้านเจ็ดกว่า วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ ประหยัดไป เจ็ดแสน เหลือเพียง หนึ่งล้านกับ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเดือนละ สองหมื่น เท่านั้นนะฮะ รายได้ สี่หมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชม Fortuner สวย ๆ หรือรถเข้าใหม่คันถัดไป คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ